ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ มาชิมกันดูไปเลยเป็นแบบ ผัดคะน้าของเฮานั่นน่ะจักหน่อยเด้อขอสดก่อน โอ้ย นี่นะคะกระเทียมป่าล้างเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยจะมาหั่นนะคะเดี๋ยวเราจะมา ตำพริกกระเทียมอันนี้พริกที่หั่นไว้เนาะเดี๋ยวจะผัดใส่แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยนะคะแกะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวจะมาเอากระเทียม มาตำกระเทียมก่อนใส่พริกลงไปค่ะตำ ใส่กับกระเทียมมาหั่นนะคะ มันลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกกระเทียมที่เรา ตำ ใส่กุ้งลงไป นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ซอสฝาเขียวหรือแม็กกี้ก็ได้ลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกไทยดำลงไป เพื่อความหอมฉุน รสดีลงไป นะคะ น้ำตาลลงไปนิดหน่อย ใครชอบหวานก็ใส่ได้เยอะแยะมากมาย ใส่พริกที่เราหั่นไว้ลงไป นะคะ นิดหน่อย ใส่กระเทียมป่าของเราลงไปเลยค่ะ อร่อยมาก เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ผัดกระเทียมป่าใส่กุ้ง ผัดน้ำมันหอย เรียบร้อยแล้วค่ะ มาชิมกัน สวัสดีค่ะวันนี้คุณหนิงนะคะผัดเสร็จแล้วก็สิมา ซิมเนาะนี่ มีข้าวนะคะข้าวสวยฮ้อนๆนะคะแล้วก็ ผัด นี่ ใบกระเทียมป่าใส่กุ้ง ผัดน้ำมันหอยนะคะ แซ่บๆมีอันเดี๋ยว หลายอย่างให้ไข่ดาวน้ำเด้อค่ะเด้อทอดไข่ดาวมีน้ำพริกปลาร้า อยากกินอย่างแซ่บๆห้อยๆตักก่อน ว่าจะราดข้าวเลยแหละแล้วก็แต่ว่ามันเต็มจานเนาะ แล้วราดจังสิโอ้ย ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆใครไม่ชอบพริกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หอมฟุ้ง กลิ่นกระเทียม แซ่บ พอเวลาผัดแล้วเนี่ยนะคะ เปรียบเทียบกับอะไรดี ความฉุนของ กระเทียมป่าเนี่ยมันจะ drop ลง มีความหวาน แบบว่าเอามาผัดน้ำมันหอยแล้วนะคะมันโดนความร้อนแล้ว มันจะหวาน กลิ่นมันจะแบบ drop ลง แต่มันอร่อย คือจัง โอ้ยแซ่บค่ะ คือจังผัดคะน้าแหละแต่ว่ามันแบบ ผัดเหมือนผัดคะน้าแต่ว่ามันเป็นผัดใบกระเทียม แต่กลิ่นมันจะเป็นกระเทียมเนาะแต่ว่ามันไม่ฉุนมากเวลาผัดแล้ว อร่อย อร่อย ก้านอ่อนๆ ใส่ ไข่ดาว ใส่ไข่ดาวลงไปเลย หัวเลยจ้ะ จะผัดกะเพราก็ได้นะ ใส่ใบกะเพราไปนิดๆ ผัดอย่างเงี้ยก็อร่อยเลยค่ะผัดน้ำมันหอย ใครไม่ชอบพริกก็ไม่ต้องใส่ ใครชอบก็ใส่ไปเลยเป็นแบบ ผัดคะน้าของเฮานั่นนะ แซ่บจ้ะ ผู้หญิงขอโอ๊ย ขอ ใส่ปลาร้าหยอดลงไปนะเนาะ อยากกินปลาร้าไหมคะทุกคนจ้ะ หยอดน้ำปลาร้าไปนะ ถึงหน่อยเด้อขอสดก่อน โอ้ย โอ้ยแซ่บ แซ่บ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  เวลาสดๆแบบนี้นะ มันจะกลิ่นฉุน แต่เราเอาไปผ่านความร้อนแล้วเนี่ย ความฉุนมันจะ drop ลง หวาน อร่อย แซ่บค่ะ คนจ๋า โอ้แซ่บ อร่อย ความอร่อย จากธรรมชาติ โอ้ยแซ่บค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็พอแล้ว ไม่ต้องไปทำเยอะ จะเอาไปดอง คุณหญิงก็เคยเอาไปดองนะคะ ไปเห็ดคือคั้นสมผักเนาะ เอาไปดองไปทำทอดกุ้ยช่ายไปทำ หั่นผสม เอาไปคลุกกับเนยนะคะ เนย ไม่ว่าจะเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะคะ เนยของเยอรมันเนี่ย แต่ว่าเนยเนี่ยต้องไปผ่านความร้อนก่อนให้มันเป็นละลายเนาะ แล้วก็เราก็หั่นไอ้ผักตัวนี้ ใส่ลงไปพอมันเย็นตัวปุ๊บมันจะกลายเป็นเนยกระเทียมป่า แต่คนเยอรมันหลายคนเขาไม่ชอบกระเทียมนะคะ ส่วนน้อย ที่จะชอบกระเทียม แต่แม่ย่าเนี่ย แม่ย่าชอบสมุนไพรเนาะแม่ย่ามากหลายค่ะแม่ย่าชอบ กระเทียม ใบกระเทียมป่าแม่ย่าชอบอะไรที่กลิ่นฉุนเป็นพริกอะไรอย่างเงี้ย Lecker. Wirklich ganz lecker. อร่อยมาก